มายังมายังมายัง มาแล้วบอกนะมินจะหยิบเค้ก
ผ่านเดินทางด่วนมาแล้ว
มินก้มเก็บ
กำลังข้ามสะพานกำลังข้ามถนนอ๋อมีไฟเปิดหน้ากากนี้เลยเหรอ
ใช่
โอเค
มันไม่มีจังหวะไง ไปยัง ไปยังไปยังตรงไหนอะตรงไหนอะ ไปเลย
เขาอยู่กลางแล้วไปเลย
ไหนอะไหนอะ
กลาง
พี่พ่อ Happy Birthday ค่ะ
ใครวะ
Happy birthday to you Happy birthday to you
ใจว่าใครสวยๆมา
Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you มีความสุขมากๆนะคะ
น่ารักมากเลย พี่ว่าใครวะ
ขอให้พี่พอมีทุกอย่างแล้ว ขอให้มีความสุขทางกายและใจเนาะ แล้วก็อะไรที่คิดฝันไว้ก็ขอให้เป็นดังหวังอย่างตั้งใจนะเวลาที่กำหนดเลยนะคะ ก็ดีใจ <laughs> ดีใจที่ได้รู้จักพี่พอแล้วก็ชื่นชมความสำเร็จของพี่พออยู่เสมอนะคะ ก็น้องสาวคนนี้ก็ ขออวยพรให้มีแต่ความสุขความเจริญก้าวหน้านะคะ
ขอบคุณครับ
เย้